เก็บหำไปกิน
สวัสดีครับพี่น้องเปิดมาแล้ว ห้อยเก็บหยังเยกเนาะแม่
เก็บหำ
ห้อย เก็บหำจังได้เยกบัดนี้
เก็บหำให้ไปกินกับอันนั้นแม่
โอ้หำบักมี่
แม่น
โอ้ยเนาะว่ามันหยัง
เห็นบ่นี่หาเก็บหำ
นี่ครับพี่น้อง ปาดทั่ว
เดี๋ยว
เก็บแม่
นี่หำ
พอดี โอ้นี่กินสมแซ่บนี่
กินเมียกินกับแจ่วบอง
กินเมียง ครับ พอดีเดี๋ยวบักเดียเดี๋ยวจะไปเอาอยู่วัด
นี่อยู่ติ
มีอยู่วัดอันทางมันไหมวัดอันบ้านแพงบุญละ
เอามาเพียแม่แน่เด้อแม่ก็สิกิน
ครับครับเดี๋ยวจะเอามาอยู่
แม่ก็
มันย่ำนี่บ่น้ำบักเดียนี่ โอ้เออเพราะว่าผมไปเอาไม้ผู้ใหญ่บ้านดูอยู่
นั่นล่ะ
แล้วว่าตำเมียง
อันนี้เอาไปกินกับแจ่วบองแซ่บตัว
โอ้นี่พี่น้อง
แจ่วไอ้จานลอยเด้อ
แม่นกินกับแก้วจานร้อยละมือแรงยี่ไรสดกับเพิ่น นี่โอ้ยนี่แซ่บ
แม่น
ขนาด
หลาย คุณ
บักเขียบก็บ่เหลือดีเนาะแม่
เขียบหมดแล้ว
โอ้แล้วโอ้
มีแต่หำ
โอ้มันจะทำบักมีพี่น้อง
มีแต่หำมีแต่หำ
เอาอัน ไงเป็นตาย่านกับบ่มาแล้วติ
บัว
โอ้เพิ่นอุดร
ว่าเฮ็ดงานแล้ว
โอ้โทรหาก็บ่รับเด้อ เพิ่นย่านเฮายืมเงินคือไดบ่โทรไปบ่อยากรับนี่
สิแม่นมาได้บุ
ครับ แม่โอ้อีแม่เราเก็บบักมีครับพี่น้อง
นี่นะ เก็บหำมังมีให้
เอาไปกินโอ้
ลูกไปกินเมียง
ครับมากินสมดิ
มากินเมียงกินสม
โอ้พี่น้อง
ป้าคืองามแต่ว่า
ได้ก็แม่
คืองามแต่ หำหำหำ
โอ้เอ้า
พ่อบ่
บ่สุกง่ายตินี่
มันหองกันนี่มันหองกันอันเป็น
พ่อ ครับ โอ้
ถ้ากินหน่วยสุกมัน
นี่พี่น้องบักคงบักเขียบตะกี้เมาตะกี้ละบ่อึดบ่อยาก
เราไม่ต้องมาเขียบเรามีเบิด
เนี่ย บักเขียบไหล นี่ได้แล้ว
มาเสื้อ แก้วบองไปกินกับอันหำมักมีเด้อพี่น้องแซ่บของไอ้จานลอย
ครับนี่พี่น้อง ครับนี่เข้ากันอยู่
แก้วบองก็แซ่บ
เออ
แซ่บแซ่บแม่กินแล้ว
ครับ
ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อเดี๋ยวนี้อยู่เฮียนแม่ปีอยู่
โอ้
เดี๋ยวนี้เฮียนแม่ปีอยู่มาเอามาเอา
เออ เนี่ยปลาแดกเราก็หลายพุ่นน่ะพี่น้องเดี๋ยวไปไล่สดน้ำมือแรงกับเพิ่นอยู่ จังนั้นก็
ว่าเอามาหลายเด้อสองลัง
โอ้ยสองลังพุ่นนี่
แซ่บ
นี่ครับ
แม่เอาสามปุกเลยว่ะ
โอ้ เนี่ยพี่น้องสั่งเข้ามาได้เด้อ
สองปุกหนึ่งไอ้จานเอาให้แม่ซิม
เนี่ย
ปุกหนึ่งแม่ก็ซื้ออีก
ครับ
แซ่บกินแล้วแซ่บ
โอ้ยขอบคุณครับ แล้วพัน
แม่ขนมอากลากอยู่
โอ้
แล้วล้างมือมากินหมกแตงโมกันนะ
เอากินแตงโม
เดี๋ยวแม่แก้วแม่
นี่แก้ว
เออเนี่ย
เอา
โอ้
แซ่บ
ย
แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี ซื้อหมองได้ก็ซื้อมาละ
มันเข้ากันตัวกับ
แม่น
นี่
ปาดกินคุยง่ายๆ เอื้อ
กินกับหาบะหมี่น่ะ
อืม
สุดยอดเท่านั้นนะเว้ย
อืม อืม
แซ่บบ่ อันต้อง
แบบเนี้ย
คุย
กินน้ำบะหมี่กับเจียวปลาแดกบองก็คักเลยเว้ย
ปาดได้ออกแล้วกินพุ่นอ่ะ โอ้ยคำใหญ่
นี่พี่น้อง
มาเป็นตาแซ่บแต่ ลูกชายเอ้ย
ใส่บามๆเลย
พุ่นอ่ะคุย คุยบัมบัม
เอ้าเสร็จแล้วมีดว่าไง เอาช้อนตักเอาไว้
เข้ากันดีแล้วไม่เป็นไรแข้งหรอก
เอาแต่
เออ
กินแล้ว
มา พ่อและแม่ตัวนี้ เก็บไปประตูกินเด้อ เราว่าท่านได้กินได้ว่างั้นเรากินหน่อยเดียวนะ
เรากินห้องกับไปแม่
งุ้มไปเราก็
มือแม่ก็สิเอาใส่ถุงไว้
งุ้มไปช้อนใส่กันอยู่
เท้าพี่ลูก เอาอันนี้
ได้มันกลับไปให้มาช้อนใส่กันเลย แซ่บบ่
แซ่บแซ่บเออเข้ากัน ไว้รสก็มันดีลืม
อยากลืม เป็นไข่กินลูกแตงโมได้บ่นี่
ได้ แม่ก็เคยกันละ
ผู้เฒ่าว่าให้กินได้ตะกี้ ตามองตายบ่เราอะ
นี่ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องครับ จังบ่พบปะกันในคลิปต่อไปครับ